สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงทะเลหรือมหาสมุทร หลายคนต้องมองว่าเป็นสถานที่ที่ลึกลับ โดยมนุษย์สามารถสำรวจพื้นที่ใต้พื้นทะเลได้เพียงแค่ 1%ของมหาสมุทรทั้งหมดเองเลยนะ โดยเฉพาะสัตว์ใต้ทะเลที่อันตรายและมีความน่ากลัวที่พวกเราได้นำมาให้ทุกคนได้ชมในวันนี้ บอกได้เลยว่าหลังจากจบคลิปนี้ คุณอาจจะไม่อยากลงน้ำทะเลอีกต่อไปเลย ลำดับที่ 5 แมงกะพรุนเรืองแสง แมงกะพรุนเป็นสัตว์ที่มีลำตัวโปร่งใสใช้ชีวิตล่องลอยไปตามการพัดพาของกระแสน้ำ ภายนอกอาจจะดูเปราะบาง ก็ใช่ว่ามันจะไร้พิษภัย เพราะทั่วโลกมีแมงกะพรุนมากกว่า 100 สายพันธุ์ที่มีพิษที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ พิษของแมงกะพรุนจะบรรจุอยู่ในเซลล์เข็มพิษ ซึ่งขดอยู่ในแคปซูลที่กระจายอยู่ทั่วทุกส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหนวดของแมงกะพรุน พิษของแมงกะพรุนเป็นอันตรายทำให้เกิดอาการคัน ผื่นบวมแดง รอยไหม้ ปวดแสบปวดร้อน และอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ควรระวังสัตว์จำพวกนี้ไว้นะคะ ลำดับที่ 4 เม่นทะเล เม่นทะเลเป็นสัตว์ที่มีเข็มพิษรอบตัว ความเจ็บปวดของมันจะรุนแรงแค่ไหนขึ้นอยู่กับจำนวนของหนาม หนามของมันจะหักฝังคาอยู่ในเนื้อของผู้เคราะห์ร้าย หลังจากถูกหนามตำจะมีอาการปวดเหมือนถูกเข็มทิ่มแทง บริเวณถูกตำจะเป็นรอยแดง บวม และรู้สึกปวดแสบปวดร้อน ลำดับที่ 3 หมึกบูริง พิษในน้ำลายของมันรุนแรงกว่าไซยาไนด์ 1,200 เท่า แถมทนความร้อนได้ถึง 200 องศาเซลเซียส หมึกบูริงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งคือหมึกสายวงน้ำเงิน พิษแรงกว่างูเห่า 20 เท่า หากถูกกัดจะเสียชีวิตภายใน 2-3 นาทีได้เลย และขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ฆ่ามนุษย์ได้ 26 คนภายในคราวเดียวกันได้ และจัดเป็นสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ลำดับที่ 2 ปะการังไฟ ปะการังไฟเป็นสัตว์ทะเลจำพวกเดียวกับขนนกทะเล และมีพิษเช่นเดียวกัน โดยทั่วไปมักมีสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาล พบปะปนอยู่กับสัตว์อื่นในแนวปะการังทั่วไป หากสัมผัสกับปะการังไฟจะทำให้เกิดรอยไหม้ บวมแดง และปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังที่สัมผัส ลำดับที่ 1 งูสมิงทะเลปากเหลือง มีพิษร้ายแรงกว่างูจงอาง 10 เท่า หากถูกกัดจะออกฤทธิ์ทันที เริ่มมีอาการตาลาย และหลังจากนั้นระบบกล้ามเนื้อจะไม่ทำงาน และทำให้ระบบหายใจไม่ทำงานในที่สุด ภายในระยะเวลา 5 นาที นี่คืองูพิษในประเทศไทย สัตว์ทะเลชนิดนี้เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในมหาสมุทร